ค่ะดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงอารยาฮาริเมาค่ะ
ดิฉันนักศึกษาทหารหญิงพรรณรัตน์ มากผาสุขค่ะ
พวกเราสองคนได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินกิจกรรมวันนี้ค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่วัดคลองบ้านใหม่ค่ะ
ค่ะ
วัดคลองบ้านใหม่ตั้งอยู่ที่ซอยถนนนาวงประชาพัฒนา2ถนนนาวงประชาพัฒนา7แขวงสีกันเขตดอนเมืองค่ะ
พวกเราได้นำเพื่อนๆมาทั้งหมด 55 นายมาบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อเป็นพระราชกุศลในวันนวมินทร์มหาราชค่ะ
ค่ะพนักงานป้าผักคุณคะ
ค่ะ
อยากทราบค่ะว่าวันนี้ที่มาทำจิตอาสานะคะที่เรามาทำจิตอาสาเนี่ยเรามาทำจิตอาสาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับใครบ้างคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักศึกษาวิชาทหารทั้ง 300,000 นายค่ะ สอบถามค่ะว่าอาริยาเป็นศาสนาอิสลามและอาริยามาทำความดีด้วยหัวใจที่วัดคลองบ้านใหม่ในวันนี้อาริยารู้สึกยังไงคะที่อาริยานับถือศาสนาอิสลามและมาทำความดีค่ะ
อ๋อก็ศาสนาอิสลามก็สามารถเข้าวัดได้ค่ะ การทำความดีหรือการทำจิตอาสานะคะ สามารถทำได้ในทุกที่ค่ะไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ของชาวคริสต์ค่ะ วัดของชาวพุทธแล้วก็ มัสยิดของชาวอิสลามค่ะ แล้วก็ความรู้สึกที่ได้มาทำจิตอาสาวันนี้นะคะ รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็มีความสุขค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่ตัวเองนะคะ ได้เป็นหนึ่งในนักศึกษาวิชาทหาร300,000นายทั่วประเทศค่ะ
โอ้ดีมากๆเลยนะคะอารยา
ค่ะ ถึงเป็น
ค่ะ เข้าสู่ช่วง Q&A นะคะ ขออนุญาตสอบถามค่ะ มาจากสถาบันไหนคะ
มาจากมหาวิทยาลัยรังสิต
โอ้ มหาลัยเดียวกันเลย อยากจะสอบถามค่ะว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่มาทำกิจกรรมในวันนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้มากวาดลานเพราะว่าไม่ได้กวาดมานานมากแล้วตั้งแต่บวช
โอ้เคยบวชด้วยเหรอคะ แล้วทราบไหมคะว่าวันนี้คือวันอะไร ทราบค่ะ
วันนี้เป็น วัน ครบรอบวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่ 9 ค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการตอบคำถามครั้งนี้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไป Q&A คนต่อไปเลยกันเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะเพื่อน ไม่ทราบว่า เพื่อนมาจากสถาบันไหนคะ
เรามาจากมหาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรค่ะ
ค่ะ ขอถามนะคะ รู้สึกไงบ้างคะกับกิจกรรมในวันนี้
รู้สึกดีมากค่ะที่ได้มาทำความดีในวัดที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ใหม่ที่ไม่เคยเข้ามาก่อนเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอ3คำให้กับกิจกรรมวันนี้ค่ะ
ขอ3คำ ทำความดีชอบทำมากชอบกวาดสุดๆ นี่เราให้3ชุดเลยค่ะทุกคน
เยี่ยมค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตถามนะคะ ถ้าหากว่าเราทำความดีด้วยหัวใจของเราเนี่ยใครจะเป็นผู้ได้รับประโยชน์คะ
ก็ตัวเราค่ะ การที่เราทำจิตอาสานะคะ ก็จะได้ประโยชน์กับตัวเรามากที่สุดนั่นเองค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะว่า กิจกรรมที่น้องทำในวันเนี้ย มันมีประโยชน์อย่างไรบ้างกับสังคมของเรา
ครับผมก็สำหรับผมนะครับในวันนี้ที่ผมได้มาทำจิตอาสา ผมรู้สึกว่าการที่มาทำในวันนี้มันทำให้ลานวัดหรือสถานที่วัดในวันนี้มันสะอาดมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็น้องอีกคนนะคะ ขอสามคำให้กับกิจกรรมในวันนี้
มันดีมากครับ
ขอบคุณค่ะ พวกเราสองคนก็ต้องขอบอกเลยค่ะ ว่ากิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากค่ะ เป็นการทำจิตอาสานะคะ หรือว่าการบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ แล้วก็กิจกรรมวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมจิตอาสาครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเหล่าบรรดานักศึกษาวิชาทหารทั่วประเทศค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ หรือชาวนักศึกษาวิชาทหารรุ่นพี่รุ่นน้องและรุ่นต่อๆไปนะคะ ที่ได้รับชมคลิปนี้ อยากจะขอเชิญชวนทุกคนออกมาทำความดีเพื่อสังคมค่ะ
ค่ะแล้วก็กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ พวกเรายังมีการทำกิจกรรมกันต่อค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดค่ะ เดี๋ยวเราสองคนจะเก็บภาพและบรรยากาศมาให้รับชมกันนะคะ วันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Plong kadung trimo kowe nyampar nyandung.
Senja di desa Baron, matahari tenggelam di dalam kemaron. Lembu betina lari melompat-lompat, dikejar-kejar anaknya yang kecil meloncat. Senja lucu dengan kasih sayang ibu dan anak. Langit senja mengandung sapi beranak. Terpesona Ranto melihat dia tertawa bergelak dan berubah jadi Ranto Gudel sang pelawak. Jadi Marmoyo di panggung ketoprak, Ranto Gudel meminum arak, terendam di dalam ciu. Birahinya berubah jadi biru. Diajaknya Nyai Dasima bercinta dengan cinta sepahit topi miringnya. Layar dibuka, turun hujan kebuan, Dewi Meleno gembuk datang membawa seguling roti cawe. Marmoyo rebah terguling tidur di pangkuannya Dasima yang segera. Ciu cangkol buah dadanya. Kemana Ranto Gudel pergi? Panggung selalu harum.